หามาเองบ่
โดย
ขายจังไดครับ
โลละร้อยห้าสิบจ้า
โลละร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่เนาะ
ยังค่ะ
เบิ่งจังไดตัวแม่ตัวผู้
ตัวผู้เราออกน้อยๆตัวแม่นี่เป็นอันนี้ตัวผู้เป็นอันนี้เห็นไหม
อ๋อแบบนี้เนาะมาเบิ่งอันนี้เป็นอีหยังครับเนี่ย เนื้องัวแม่นบ่ครับเสียบเป็นไม้ขายแบบนี้เนาะ ปลาขอปลาช่อนนะครับ
จ้า
ปลายังแน่ครับ
ปลารสจ้าปลาขาวจ้า
ปลาขาวปลารดเนาะ อันนี้ปลารดนะครับถุงใหญ่ๆแบบนี้ขายถุงจักบาทครับเนี่ย
ร้อยเดียว
ยังหวัดจูบกันไม่ลงเลยทีเดียว อยากปากหอมมีเสน่ห์เอารากยาโอโกตันนี้ครับเอาไปอมครับ สนใจสมุนไพรร้อยแปดจำพวกขอเชิญเดินมาดูมาชมกันได้ที่นี่ครับมาศึกษากันดู เห็นว่าสมุนไพรชนิดใดตรงกับโรค
สวัสดีครับท่านผู้ชมตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอธาตุพนมนะครับจังหวัดนครพนมนะฮะจะพาทุกคนนะครับมา เดินชมบรรยากาศนะครับผมตลาดนัดไทยลาวนะครับตลาดนัดวันจันทร์วันพฤหัสนะครับ วันนี้ผมมาช้านิดนึงนะครับวันนี้ พ่อค้าแม่ค้านะครับผมฝั่งประชาชนคนลาวนะกำลังเตรียมของเตรียมสินค้านำขึ้นไปขายด้านบนนะครับตลาดที่นี่นะครับผมคึกคักนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับ นี่ฮะสินค้าที่พ่อค้าแม่ค้านะครับ นำขึ้นไปขายด้านบนนะครับ นี่ครับ ตลาดที่นี่จะขึ้นไวหน่อยนะครับครั้งที่แล้วผมไปที่อำเภอท่าอุเทนนะฮะจะขึ้นเวลาแปดโมงนะครับ ที่นี่นะครับหกโมงก็ขึ้นแล้วนะครับ สบายดี
ไปดี
ขนของเลี้ยวหรอบ่ครับ
ยังครับ
ยังอยู่เนาะมาจากลำครับมือนี่เรือ
โอ้ลายล่ำเลย
หลายลำเนาะตลาดมึงนี่เพิ่นขึ้นไว้เนาะ ครับคือจักโมงครับหกโมงแม่นบ่
หกโมง
หกโมงเนาะครับ ขายหกโมงฮอดประมาณจักโมงครับตลาดมึงเนี่ย
เที่ยง
เที่ยงเนาะอายมาขายยังมือเนี่ย
มากระบก
มากระบกนะครับเตรียมขึ้นไปแล้วเนาะ อ่ะ
เตรียมแล้ว
ครับผมไปเดี๋ยวเข้าพาเพิ่นไปเบิ่งบรรยากาศขอบใจหลายๆครับผม ครับเป็นบรรยากาศนะครับผมตลาดนัดครับ นัดไทยลาวนะครับพี่น้องทั้งคนไทยคนลาวนะฮะ พี่น้องประชาชน อำเภอธาตุพนมก็มาขายนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปเบื้องทางนี้ก่อนนะครับเพิ่นมีอย่างแน่นะครับอือหือ นี่แม่ค้าสบายดี อันนี้แม่นบักกระบุกบ่ครับเนี่ย บักเกาลักเนาะ <laughs> อันนั้นเป็นเท่าเนาะโอ้โห
ดูห้าสิบบาท
โลห้าสิบบาทนะครับเท่านะครับ อันนี้มันกบมันเขียดบ่ครับเนี่ยคือหลายแท้เนี่ย
ขายให้ได้ละ
บาทครับผม นี่ครับ อันนี้นะครับ หนูธรรมชาตินะครับหนูนา โซนนี้ก็จะเป็น ผักเป็นหญ้าเนาะ อ่าทางคุณจะเป็นทางเขาเด้อครับ นี่ครับบรรยากาศสองฝั่งริมทางนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้า ชาวนครพนมนะฮะอำเภอธาตุพนมนะครับนี่ด้านนี้ก็จะเป็น แม่ค้าพ่อค้าฝั่งประชาชนคนลาวนะครับ มีหยังได้หยังเพิ่นก็เอามาขายนะครับพี่น้องครับผม อืมสุดยอดนะครับบรรยากาศคึกคักมากนะฮะริมฝั่งโขงนะครับผม แม่ค้าก็ คือมีแต่ผู้น่าฮักมีแต่ผู้งามนะครับ อ่า อ่อนซ้อนนะครับของขายเพิ่นนะครับพี่น้องครับผม นี่ครับ ปลาน้ำโขงมีแต่ปลางามๆปลาที่สวยนะครับผมโอ้ยผักนะครับ เทลงเลยครับ อุดมสมบูรณ์ขนาดนะครับ นี่ครับ นี่ ลูกค้าก็ลุ่ม เลยครับร้านนะ เดี๋ยวพามาเบิ่งผู้สาวงามเพิ่นขายอีหยัง แม่ค้าสบายดี
สบายดีซื้อถ่ายเด้อซื้อ
กระปูแดง
โดย
หามาเองบ่
โดย
ขายจังไดครับ
โลละร้อยห้าสิบจ้า
โลละร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่เนาะ
ยังค่ะ ถามได้
เอายิบเองได้เลยเนาะ
โดยเลือกได้ตัวน้อยตัวใหญ่ตัวผู้ตัวแม่เลือกตามใจ
อ่า เบิ่งแม่ค้าแม่ค้าก็งาม
ตัวได้เป็นตัวแม่
<laughs> ยิ้มก็สวย
ตัวนี้ตัวแม่บอก
เบิ่งจังไดตัวแม่ตัวผู้
ตัวผู้เราออกน้อยๆตัวแม่นี่เป็นอันนี้ตัวผู้นี่เป็นอันนี้เห็นไหม
อ๋อแบบนี้เนาะครับผมอ่ะขอบใจหลายขอให้ขายดิบขายดีขายเบิดได้ไวเด้อครับ
จ้า
อันนี้ก็ห้องร้านเจ้าบ่เนี่ย
โดย
โอ้ แมงกิโลเนาะ ไม่กี่ปวมบ่ เอออ่ะอันนี้กบหน้าครับ
ทำไมนี่มีหาบาท
อันนี้กบเนาะอันนี้กบขายโลจังไดครับเนี่ย
พ่อโลแปดขีด ครบใส่ครบธรรมชาติ
โอ้กบธรรมศาสตร์หาจังไดมาครับตัวเนี้ย ใส่ ใส่เบ็ดเนาะ ผมอันนี้บ่ถึงโล
แปดขีด
แปดขีด
เจ้า
นี่ครับผมเป็นกบธรรมศาสตร์เนาะสวยๆงามๆเลยครับ
แล้วหมดแล้ว
อ่ะนี่ครับ
รอใครได้ไหน
ก็ยังมีอีกภาพผมนะครับก็ยังไกลอยู่ไปเดี๋ยวผมพาไปเบื้องด้านในนะครับนี่ครับบรรยากาศนะครับผม ที่ อำเภอธาตุพนมนะฮะจังหวัดนครพนมนะครับ คึกคักมากครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีเป็นสินค้าเสื้อผ้านะครับ อาหารร้านกาแฟนะครับ มีผักมีหญ้ามีผลไม้นะครับ นี่นะครับใครที่ ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตลอดถ่ายคลิปในเด้อครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวจี่นะครับนี่ ข้าวจี่ ข้าวจี่ขายจังไดครับเนี่ย อันละสิบบาทอันนี้เป็นอีหยังครับตัวเนี้ย ข้าวเหนียวปิ้งเนาะอันนี้ข้าวเหนียวปิ้งกับสิบบาทแม่นบ่ครับอืมนี่ครับ อ่า ครับผมขอบคุณหลายๆครับฝั่งนี้จะเป็นคนไทยเนาะ ครับแต่ฝั่งผมเพิ่นจะเป็นคนลาวแม่นบ่ครับเพิ่นจะแบ่งเนาะ บรรยากาศคึกคักมากนะครับทุกคนนะครับนี่ฮะพ่อค้าแม่ค้านะครับผม เพิ่นหาเอียงมาได้ก็เอามาขายนะครับไม่ได้แนว กินแนวแซ่บๆนะครับขายในราคาบ่แพงนะครับ ครับ นี่เป็นเกาลักนะครับอืม โอ้ตลาดถือว่า ค่อนข้างใหญ่โตนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้เป็นอีหยังครับเนี่ย เนื้องัวแม่นบ่ครับเสียบเป็นไม้ขายแบบนี้เนาะ อันนี้ขายไม้เท่าไรครับเนี่ย ไม้หกสิบบาทนะครับ
กุ้งนะร้อยสี่สิบ
นี่ครับ
ร้อยสี่สิบ
ปลาไหลนะครับตัวใหญ่
อืม
อืม
เบิดลูกค้าคนเมื่อเบิดเลยเนาะ เอาของยายมากกับสามโลเดี๋ยวเหลือโลหนึ่งนี่
อันนี้ กุ้งนะครับ
จ้ากุ้งจ้า
กุ้งครับ
จ้า
กองเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบจ้า
กองละยี่สิบบาทนะครับอืมครับผมใกล้จะเบิดแล้วเนาะ
จ้าก็จะเบิดแล้วจ้า
ขายดิบขายดีครับผมให้เบิดได้ไวครับ
นี่นั่นกระตาก็แม่นอันนี้ก็แม่นเออแม่นเบิดโอ้ไม่คานถือกระเดย
กิโลกิโปมนะครับ
จ้า
แม่นเบิดสองกระตาแล้ว
โอ้นี่ครับ กบนานะครับ
กุ้งก็สามโล
นี่เป็น ปลาขอปลาช่อนนะครับ ครับโอ้คนหลายขนาดครับนี่ครับบรรยากาศริมโขงนะครับ ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนดีครับคนเยอะมากๆนะครับทุกคนนี่ฮะ อ่าเดี๋ยวขอมาซอยนี่ครับ นี่ครับกระปูนะครับ อืม ปลาไหล อันนี้เป็น กระรอกเนาะกระรอกเนี่ยเอาขึ้นมาขายได้เนาะ นะครับเอามาขายได้นะครับฝั่งไทยเนาะคนอนุโลมนะครับอันนี้เป็นเป็นนกหรือเป็นเป็ดครับเนี่ย เป็นนกเนาะนกหยังครับเนี่ย
นกกระย่าง
นกกระย่างนะครับนี่กระรอกนกกระย่างเอาน้ำเขามาขายได้เนาะนะครับจะมีจะมีเจ้าหน้าที่เพิ่นตรวจสอบนะครับ มาตัวใดมาขายได้แน่บ่ได้แน่นะครับ
สามร้อยหกหนู
นี่ครับปลา น้ำโขงนะครับ โอ้บ่มีหม่องยางครับ คนหลายแห้ง เอียนครับเอียน
ปูนี่ขายนั่นได้จ้ะ
โลร้อยหกสิบ
บ่แม่ล่ะ มันบ่ทันก็ปูนั่นเนี่ย
อันนี้ไปเฮ็ดจังไดเอาครับเนี่ยไปดักเอาบ่ ถือลอกเนาะ
เห็นมีหลายเนาะ ถ้าเอาไปเลยมีน้อยจังไร
ไปไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ แม่ค้าบอก บ่ลงโป่งเปงเพิ่นว่า ขายดิบขายดีทุกร้าน
อันนี้ของเหลืออยู่ โบมเลยจ้า
อีหยังเนาะครับทางนี้สดๆใหม่ๆปลาหยังแหน่ครับ
มันแพงจ้า ปลารสจ้าปลาขาวจ้า
ปลาขาวปลารดเนาะ อันนี้ปลารดนะครับถุงใหญ่ๆแบบนี้ขายถุงจักบาทครับเนี่ย
ร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาทนะครับปลาหลดนะครับปลาขาวเนาะเฮ็ดไห้เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ
เมื่อกระท้อนรถนะ
เอาไปห่อบ้านกระทอดรด นะครับ อ่ะขอให้ขายเบิดได้ไว นี่ครับ อันนี้ ใครจะกินลาบถอกลาบเท่า
กองละเศร้าบาทจ้าเท่าก็มีกองละเศร้าบาท
กองละเศร้าบาทเนาะแม่เนาะ
สามกองละห้าสิบจ้า
สามกองห้าสิบบาทนะครับ
กิโลก็สามกองห้าสิบ
อันนี้กิโลก็สามกองห้าสิบ
ใส่ขี้ให้แล้วเรียบร้อย
โอ้อันนี้ใส่ขี้ให้บ่ครับเนี่ย
ขี้ ขี้ข้อมันยังละออกให้
อืม ครับ โอ้ย
เด้อปลาเด้อ
ปลาเด้อปลาเด้อเนาะปลายังเนี่ยบอกเนี่ย
ปลาหัวคาดปลาขาวตัดหัวหัวคาด
ปลา ปลาหัวขาดเพราะว่าตัดหัวแล้วเนาะถ้าว่าตัดหัวจะเป็นปลายัง
ปลาหัวนั้นปลาขาว
ปลาขาวพอตัดหัวแล้วจะเป็นปลาหัวขาด
นี่แหละ
<laughs> นี่นี่ครับถุงละจักบาทครับแม่
ห้าสิบซื้อซอยดีกว่า
ห้า ห้าสิบบาทเนาะ
โอ้ยเช้าบาท
อันนี้อันนี้เด้อ
อันนี้หอยหอยเชอรี่
หอยเชอรี่เนาะเอาเอาครับครับผม
เด้อมาเด้อ
อ่าซอยเพิ่นนะครับผู้ใดมาเดือกย่างกับมาซอยเพิ่นนี่ครับ โอ้ คนหลายครับ บุ้ยหมองย่างเลย สวัสดีครับผมสบายดี ครับ นี่ครับโบ บ้าอ่อนซ่อนครับหลายขนาดเลยครับตัวนี้ กระปูนะครับ กระปูแดง ครับเดี๋ยวพามาเบื้องทางนี่ครับเป็นตอนะครับ นี่ครับ ทางใหญ่ๆอันนี้เป็นตอยังครับตอหลวง ตอหลุมเนาะ ตอหลุมโลจักบาทครับเนี่ย
โลละหกร้อยห้าสิบ
โลละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับที่ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมนะครับจังหวัดนครพนมนะครับ
เจ้าคนนั้นมันงามไหมเอาต้นนั่นแหละตัวโลหนึ่งแม่งามคักเลยนั่นจะปะแม่
นี่ครับ
หกร้อยห้าสิบบาท
ผู้สาวงาม
ด้วย
ขายตัว
นี่ได้หรอบ่สองร้อยนะ ไม่เอาแน่เอาเงินมาเอาเงินมาเด้อ นี่ละตัวของเจ้าน่ะมันงามหลาย ฮะเอาหน่อยว่ะ
อ่ะนี่ก็อีกเป็นหนึ่งร้านนะครับ
ครึ่งกิโลละ
ต่อหลุมนะครับ นี่
ครึ่งกิโลละ
กิโลบาท
กิโลละหกร้อยห้าสิบ
โอ้ตลาด ใหญ่แห้งนะครับ
คืออยู่ตลาดดูเปล่า เราเลือกเอาเอา
มาครับเดี๋ยวพาย่างเบิ้งเรื่อยๆนะครับบรรยากาศนะครับ วิถีชีวิตนะครับชาวบ้านนะครับที่เพิ่นหา ของหาสินค้ามาขายนะครับเป็นปลานะครับตัวใหญ่ๆนะครับ นี่ฮะ ปลาน้ำโขงนะครับ อันนี้เป็นปลายังครับแม่
ปลาเคิ่งจ้ะ
ปลาเครื่องนะครับ
ฮะ อัน ร้อยเจ็ดสิบสามร้อยสี่สิบ
นี่บอกครับถุงนี่สามร้อย สามร้อยสี่สิบบาทเอาเอายกยกยกสู้นะพ่อครับพ่อ
ปลาคอโลละร้อยสามสิบ
ปลาคอนะครับโลละสามร้อยสี่สิบนะครับ
แม่ละว่าสองโลน่ะโลร้อยเจ็ดสิบแม่ที่บ่ไรนะ
สามร้อยสี่สิบถึงแล้วครับสองโลโลละร้อยเจ็ดสิบ ทำมาเบิ่งทางนี้ครับ ปลาเด้อครับปลาเด้อปลาเอียงครับปลาไล่ๆตัวใหญ่ๆเนี่ย
ปลาเอิญจ้า
ปลายังก่อนแม่
ปลาเอิญ
ปลาอื่น
ปลาเอิญ หลายเอิญปลาเอิญ
แต่ยกยกโซ่นะยกโซ่นะคืองามคือตัวใหญ่เถอะ โอ้ บ่เห็นหน้าเลย <laughs> โอเคครับผมขอบใจหลายๆครับผม จะเป็นปลารดนะครับ แม่นบ่แม่ปลารดอยู่บ่ ปลารดขายกองจังไดครับเนี่ย กองละหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่
คือขาดหลายแท้บ่ได้ลูกค้า
นี่ครับ
นับก็เลิกว่ามันนับเล่นมันได้นับลองคุมมึง
เอาไปทอดกินเนาะแซ่บๆนะครับ
นำขายไงคะ
มาครับ ตรงนี้เป็น ต่อนะครับ นี่ครับอุดมสมบูรณ์นะครับ ของขาย อาหารป่านะครับ ปลาแม่น้ำโขงนะครับ นี่อันนี้มาแต่หัวเนาะตัวเพิ่นแบ่งขายไปแล้ว ครับ อันนี้แม่นปลาซิวบ่ครับเนี่ย
ปลาซิวแก้ว
ปลาซิวแก้วเนาะกล่องละยี่สิบบาทเนาะเนี่ย หามาเองบ่อันนี้แม่นปลาน้ำโขงบ่หรือว่าเป็นสระ น้องบกนะครับฟังคุณเขาจะมีเขาจะเป็นน้องบกแม่นบ่อืม
เลย
เลยไปทางคุณแม่นบ่ครับครับอันนี้เขาไปขายเคยเคยไปขายฟังท่าอุเทนบ่
ของบ่ได้ไปฮอด
เออคือเขาขายแต่ฟังนี่เนาะ
ฟังนี้
อืมครับครับ ขายอยู่ฟังเพิ่นขายบ่
ขายอยู่
ขายอยู่อยู่ฟังเพิ่นก็ขายตามตลาดเนาะแต่ว่าวันจันทร์วันพฤหัสก็มาขายอยู่ฝั่งไทยเนาะครับผมอ่ะ ขอให้ขายดิบขายดีเบิดได้ไวครับผมเอามาซอยเพิ่นอุดหนุนเด้อครับผม บางคนว่าเจ้ามีแต่ทายคือบ่ซื้อแนวซั่นให้ผมซื้อสุราผมก็บ่ไหวแล้ว
มันยากก็ซื้อแล้วเนาะ
ครับผม
บ่ยากก็บ่ได้
ครับ นี่ครับ อ่ะปลาทูก็มีนะครับ อืมยี่สิบบาทนะครับ อันนี้เป็นหนังงัวหรือเป็นหนังควายครับเนี่ย ครับผมขายมัดจังไหนครับ
พันห้าสิบจ้ะ
มัดละห้าสิบบาทเนาะแม่เนาะโอ้นะครับ นี่ครับเป็น ปลาแม่น้ำโขงนะครับ นี่ครับโอ้บรรยากาศนะครับด้านหลังนะครับวิวสวยๆนะครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับเวลาเจ็ดโมงตรงพอดีนะครับตอนนี้
ปลาด้วยจ้า
ตลาดที่นี่นะครับผมจะขายตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ แม่ค้ากำลังมัดเอียงครับเนี่ย
ขี้เล็กจ้า
ผักขี้เหล็กเนาะครับมีคนเอาระบอตัวนี้
ยังจ้า
ยังเนาะ
เก้าบาทจ้า
เก้าบาท นะครับ
มีถุงเดียวเท่านี้
โอ้มีถุงเดียวเท่านั้นเนาะ จะมีกระปูนะครับ อ่ะนี่นะครับ โอ้โหเดินมาน่าจะเป็นร้อยเมตรนะครับได้นะฮะนี่ ทางนี้เพิ่นขายยังครับ เป็นพ่วงๆนะครับเป็นปลาพ่วงบ่ อันนี้เป็นเนื้อยังน้อยแม่
ที่กวาง
แม่นบ่ครับเนื้อกวางบ่อืม ครับเดี๋ยวขออนุญาตถือในเด้อครับเพิ่นขายพ่วงจังไดครับเนี่ย
ตัวนี้สองร้อยตัวนั้นร้อย
อ๋อตัวนี้หนึ่งร้อยนะครับ
กวางเลี้ยงกวางป่า
อืม กวางปลาเนาะ ครับ
ที่กวางรู้จัก
ปลาแดกปิ้งจ้า
ปลาแดกปิ้งเนาะครับแต่ว่ายังไม่ได้ปิ้งเนาะ
ยังจ้า
ซื้อเอาไปปิ้งเอง
จ้า
ครับผมขายตัวจังไดหรือว่าขายจังไดครับ
โลละห้าสิบบาทจ้า
โลละห้าสิบบาทนะครับผม หอมมาได้ไกลเลยนะครับ
หอมหวนหวนเลยจ้า
หอมหวนๆเนาะแม่เนาะเออแม่ค้าเนาะ
จ้า
<laughs> อ่ะ นี่ครับ
พ่อไปตู้โทรหาคนหรือยัง เออ บอกเราว่าอันเอกมันงามแล้วขอลง
นี่อันนี้เพิ่นขายแบบ ผู้เดียวเลยบ่มีไผมาแย่งนะครับเป็นปลาคอ อันนี้ไปหามาได้จังไดครับเนี่ยใส่เบ็ดบ่ ใส่รอบเนาะอ๋อ ครับผมช่วงนี้ ฝนตกช่วงนี้นา เกี่ยวข้าวนาฝนเนาะปลาหลายนะครับ
ขายดีอยู่อยู่แล้วไหมล่ะวะ
นี่ครับ นี่เป็นปลาหลดนะครับ อืม นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับผมที่ อำเภอธาตุพนมนะฮะจังหวัดนครพนมนะครับตลาดนัดไทยลาวนะครับทุกวันจันทร์ วัน พฤหัสนะครับเวลาหกโมงถึงหนึ่ง เวลาหกโมงถึงเที่ยงนะครับก็มาเที่ยวมาชมบรรยากาศแบบนี้ได้นะครับทุกคนนะครับ สินค้า อาหารแปลกๆนะครับที่พ่อค้าแม่ค้าประชาชนคนลาว ได้นำเอามาขายนะครับนะฮะ เป็นวิถีชีวิตนะครับผู้คนนะครับที่นี่นะครับผม อ่ะนะครับสำหรับมือนี้นะครับผมตลอดถ่ายคลิปก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับฝาก พี่น้องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตลอดถ่ายคลิปด้วยครับ ไว้พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับผม